เจ้าคือคนเฝ้าสวนใช่ไหมเนี่ย ช่วงนี้มีอะไรผิดปกติในสวนของข้าบ้างไหมล่ะ ไม่มีอะไรมากพระเจ้าค่ะ แต่ข้าพเจ้าเห็นเนื้อสมันตัวหนึ่ง มาเที่ยวหากินในพระราชอุทยานของพระองค์เป็นประจำพระเจ้าค่ะ เนื้อสมันหรือ แล้วเจ้าจะจับมันมาได้ไหม ธรรมชาติของสมันมักจะกลัวคน แต่ถ้ามีน้ำผึ้งสักหน่อย ก็คงจะจับได้พระเจ้าค่ะ งั้นเจ้าก็ไปเบิกน้ำผึ้งจากโรงครัวได้เลย แล้วมาดูกันว่าเจ้าจะจับมันได้หรือเปล่า
น้ำผึ้งนี่อร่อยดีแฮะ
มานี่สิเจ้าสมัน ข้าไม่ทำอะไรเจ้าหรอก มากินน้ำผึ้งในมือข้านี่
เฮ้ย ซวยแล้ว
เนื้อสมันได้ชื่อว่ากลัวมนุษย์ที่สุด แต่กลับมาเสียท่าเพราะติดในรสอาหารแท้ๆ